สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้พบกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม นะครับวัน จันทร์ในสัปดาห์ที่หนึ่งเทศกาล มหาพรตนะครับนำเอา บทอ่านจากบทเทศโดยนักบุญเกรโกรีแห่งนาเซียนเซนพระสังฆราชมาเสนอและก็มา พิจารณากันนะครับในหัวข้อบอกจงแสดงพระทัยดีของพระเจ้า ต่อกันและกันในระหว่างเพื่อนพี่น้องเพื่อนมนุษย์ที่เราอยู่ด้วยกันนี้ ท่านก็บรรยายไว้ตอนหนึ่งก็บอกว่า ใครเล่าโปรดให้ท่านมีอำนาจเหนือสรรพสัตว์ ซึ่งบางพวกก็เป็นสัตว์ที่เชื่อง บางพวกใช้เป็นอาหารใครเล่าตั้งท่านให้เป็นเจ้านายและเจ้าของทุกสิ่งในโลกนี้ พูดสั้นๆ ใครเล่าทำให้ท่านกอบด้วยทุกอย่างที่บันดาลให้ท่านเป็นมนุษย์อยู่เหนือสิ่งสร้างทั้งหลายที่มีชีวิต บัดนี้เป็นพระเป็นเจ้าไม่ใช่หรือที่ทรงขอให้ท่านแสดงความใจกว้างต่อสิ่งสร้างทั้งหลาย และเพราะเห็นแก่สิ่งสร้างทั้งหลาย เพราะว่าเราได้รับพระคุณ น่าพิศวงนานับประการจากพระองค์ เราจะไม่อายหรือถ้าจะปฏิเสธสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกร้องจากเราเพียงข้อเดียวคือความใจกว้างของเรา แม้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและเจ้านายแต่พระองค์ก็ไม่ทรงกังวลที่จะเป็นที่รู้จักว่าทรงเป็นบิดาของเรา ส่วนเราเราจะไม่ยอมรับบรรดาผู้ที่เป็นญาติของเราเลย พี่น้องทั้งรักที่รักทั้งหลาย จงอย่านำพระคุณที่พระเจ้าประทานให้แก่เราไปใช้ในทางที่ผิดหากเราทำเช่นนั้นเราจะได้ยินเปโตรกล่าวว่าจงละอายใจตัวเองที่ยึดเอาของที่เป็นของผู้อื่นมาเป็นของตน จงตั้งใจที่จะถือตามแบบอย่างความยุติธรรมของพระเป็นเจ้า แล้วจะไม่มีสักคนเป็นคนจน เราจงอย่าทำงานเพื่อกอบโกยและสะสะสมทรัพย์สมบัติไว้ ขณะที่ผู้อื่นอยู่ในความขัดสนหากเราทำเช่นนั้น ประกาศกอาโมสจะกล่าวเตือนด้วยถ้อยคำที่เผ็ดร้อนและน่ากลัวว่า เดี๋ยวนี้มาเถิดท่านที่กล่าวว่าเมื่อไรดวงจันทร์ข้างขึ้นจะผ่านพ้นไปแล้วเราจะได้เริ่มค้าขาย เมื่อไรวันซะบาโตจะผ่านไปเราจะได้เริ่มเปิดขุมทรัพย์ของเรา ให้เราลงมือปฏิบัติตามกฎหมายสำคัญและสูงสุดของพระเจ้าพระองค์ประทานฝนแก่คนชอบธรรมแก่คนบาปเช่นเดียวกันและทรงโปรดให้แดดออกสำหรับทุกคนโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง สำหรับสรรพสิ่งในโลกพระองค์ประทานแผ่นดินกว้างใหญ่ แหล่งน้ำพุแม่น้ำและป่าไม้พระองค์ประทานอากาศแก่นกและน้ำแก่ทุกสิ่งที่อาศัยอยู่ในน้ำพระองค์ประทานสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานสำหรับทุกชีวิตอย่างสมบูรณ์ไม่ใช่เป็นกรรมสิทธิ์ส่วนตัว ไม่จำกัดด้วยกฎหมายไม่แบ่งแยกด้วยอาณาเขตแต่ให้ชัดให้ใช้กันเป็นส่วนรวม ในปริมาณมากพอและเหลือเฟือพระคุณของพระองค์ไม่ขาดตกบกพร่องเลยเพราะพระองค์ ต้องการประทานพระพรแก่สิ่งสร้างทั้งหลายอย่างเสมอภาคและเหมาะสมกับสรรพสิ่งทั้งสร้างนั้น เพื่อแสดงถึงพระทัยกว้างขวางอย่างเหลือล้นของพระองค์ครับพี่น้องเข้าใจง่ายนี่ในวันนี้ ว่า จงแสดงพระทัยดีของพระเจ้าแก่กันและกันคือ นักบุญเกรโกรีแห่งนาเซียนเซนเนี่ยก็ได้บอกได้แนะนำว่าพระเป็นเจ้านั้นพระองค์ประทานพระพร ความสามารถต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางภายนอกจะเป็นวัตถุข้าวของเงินทองทรัพย์สมบัติต่างๆเหล่านั้น ก็ให้กับเราให้กับเราด้วยใช่ แล้วก็ให้กับทุกๆคนด้วยไม่ใช่ให้กับเราเท่านั้นหรือให้คนใดคนหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าให้กับทุกๆคนแล้วก็เปรียบเปรียบเหมือนกับฝนที่ตกลงมาเมื่อฝนตกลงมาก็ตกมาเหนือทุกคน คนดีคนไม่ดีคนยากคนจนคนร่ำรวยชายหญิง ชนชาติไหนก็เหมือนกัน ให้ น้ำนั้นเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำทุกชนิด ไม่ใช่ว่าชนิดใดชนิดหนึ่งเป็นพิเศษใช่ไหม ให้ ลมให้อากาศสำหรับทุกๆคนเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เราทราบดีแล้วเราก็เห็นแล้วก็บอกว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจึง ไม่สามารถที่จะ เป็นผู้เดียวหรือว่าเป็นผู้ที่สะสมทรัพย์สมบัติไว้ ยิ่ง ต้องการมากยิ่งเอามากยิ่ง กอบโกยแล้วก็ผิดยุติธรรมโดยไม่มองเห็นถึงความต้องการของผู้อื่นอันนี้สำคัญคือไม่เห็นความต้องการของผู้อื่นเพราะฉะนั้นเองในเทศกาลมหาพรตเนี่ย เขาจึงมี ข้อหนึ่งที่เราให้รณรงค์จิตอารมณ์ของความรักของการแบ่งปันของการดูแลรักษาช่วยเหลือซึ่งกันและกันในท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลายนี้ใช่ไหมจึงมีการอดออมจึงมีการ ออมทรัพย์ ที่จะ เก็บไว้เพื่อช่วยเหลือ ผู้ที่เดือดร้อนขัดสนยากจนนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญที่ที่เราได้ฟังในวันนี้จาก ท่านนักบุญเกรโกรีแห่งนาเซียนเซนที่ได้พูดถึง เรื่องราวของความรักของพระเป็นเจ้าที่มีต่อเราพระองค์ทรงรักทุกคนแน่นอนเราก็ยังเห็นอยู่ว่ามันไม่เท่ากันไม่เสมอกันแต่ว่า ทุกคนนั้นจะอยู่ได้และก็พอเพียงและก็เพียงพอที่จะเจริญชีวิตในโลกนี้ อย่างดีอย่างมีความสุขไม่ต้องอดอยากอะไรต่างๆเขาบอกว่าถ้ามนุษย์ในโลกนี้เนี่ยรู้จักที่จะแบ่งปันรู้จักที่จะแชร์รู้จักที่จะช่วยเหลือดูแลกันใช่ไหม ก็จะไม่มีคนรวยจนกระทั่งโอเวอร์ <laughs> เงินทองมากมายล้นฟ้าตายไปก็ยังเหลือเยอะแยะอะไร ก็จะไม่มีคนจนจนกระทั่งอดอาหารตายถ้ารู้จักที่จะเฉลี่ยและแบ่งปันพระเป็นเจ้าต้องการอย่างนี้ให้เรารู้จักแบ่งปันซึ่งกันและกันในเวลาเดียวกันพระองค์ก็ไม่ส่งเสริมนะให้คนเราเนี่ยงอมืองอเท้าหรือว่าขี้เกียจไม่รู้จักขยันทำมาหากินอะไรก็ไม่ใช่ ต้อง ดูแลตนเองต้องช่วยเหลือต้องออกแรงด้วยพูดง่ายๆคือทุกคนต้องออกแรงไม่ใช่รอให้คนอื่นมาช่วยอย่างเดียวก็ไม่ถูกต้องนะ อันนี้สำคัญนะไม่ใช่รอให้คนอื่นมาช่วยอย่างเดียวเราต้องช่วยตัวเราเองต้องดูแลพยายามด้วยตัวเราเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้ความรักของพระเป็นเจ้าที่ประทานกับเราและประทานกับคนอื่นเนี่ยจะได้รับการเอาใจใส่รับการดูแลรับการแบ่งปันให้เป็นธรรมแล้วก็ให้เหมาะสมสำหรับชีวิตของแต่ละคนที่จะเจริญไปในโลกนี้นะครับ ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่ตลอดไปเทอญ